สวัสดีครับ ผมนายณัฐการ รักความสุข มหกทับสิบเลขที่ยี่สิบสาม ผมจะมาอธิบายการหมุนรอบตัวของโลก ทิศทางการเคลื่อนที่ทางอากาศ อากาศเคลื่อนตัวทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ลมทางแนวนอนมักจะมีอัตราเร็วมากกว่าตามแนวตั้งมาก ในธรรมชาติอากาศมีการเคลื่อนที่เบนไปจากทิศทางเดิมได้ เนื่องจากการหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดแรงชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแรงคอริออลิส โดยในซีกโลกหนึ่ง เมื่อสังเกตไปตามทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศ พบว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศเบนไปทางขวาของทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศขณะที่โลกไม่หมุน นักวิทยาศาสตร์พบว่าแรงคอริออลิสมีความสัมพันธ์กับละติจูดและอัตราเร็วของวัตถุ โดยบริเวณศูนย์แรงสูตรแรงคอริออลิสมีค่าเท่ากับศูนย์และมีค่าเพิ่มขึ้นตามละติจูดที่สูงขึ้น อากาศที่เคลื่อนที่บริเวณละติจูด หกสิบ องศา จะมีทิศทางเบนไปจากเส้นทางเดิมมากกว่าที่ละติจูด สามสิบ องศา ส่วนที่บริเวณศูนย์สูตรจะไม่เบนออกจากทางเดิม สาเหตุนี้จึงทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุหมุนเขตร้อนมีลักษณะเป็นแนวโค้ง และยังพบว่าที่บริเวณตั้งแต่เส้นศูนย์สูตรถึงละติจูด ห้า องศา ค้นคว้าข้อมูลมาจากกูเกิล